มากันที่เรื่องของสงครามทางการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนค่ะ ตอนนี้เลยไปกระทบทำให้ทางเกษตรกรของสหรัฐเองนะคะ กลายเป็นเหยื่อในสงครามการค้าตามมาด้วย ซึ่งถ้าดูจากข้อมูลนะคะ ทุกฤดูใบไม้ร่วงทางเกษตรกรของสหรัฐเนี่ยจะเก็บเกี่ยวพวกถั่วเหลืองจำนวนมหาศาลที่มีพื้นที่เพาะปลูกมากกว่ารัฐแอริโซนา แต่ว่าปีนี้เนี่ยผู้ซื้อรายใหญ่ที่สุดอย่างจีนกลับหายไปจากตลาดค่ะ ซึ่งรัฐบาลปักกิ่งก็ถือว่าได้ตอบโต้นะคะ สงครามทางการค้ากับสหรัฐด้วยการเก็บภาษีตอบโต้สินค้าเกษตรนะคะของสหรัฐในช่วงเดือนมีนาคม ส่งผลให้ผู้นำเข้าเนี่ยเชิงพาณิชย์ของจีนน่ะหยุดซื้อนำเข้าถั่วเหลืองจากสหรัฐก่อนฤดูการเก็บเกี่ยวจะเริ่มขึ้นด้วยซ้ำ และการตัดสินใจนี้เองกลายเป็นอาวุธทางเศรษฐกิจของจีนที่ใช้กดดันโดนัลด์ทรัมป์โดยตรง เพราะกลุ่มเกษตรกรถั่วเหลืองเป็นฐานเสียงสำคัญของเขา และเมื่อช่วงปีที่แล้วจีนเนี่ยซื้อถั่วเหลืองจากสหรัฐมูลค่ากว่า 13,000 ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นกว่า 20% ของผลผลิตทั้งหมด เพื่อนำไปผลิตอาหารสัตว์และน้ำมันพืช แต่ว่าในปีนี้จีนยังไม่ได้จองซื้อแม้แต่ลำเดียวจากผลผลิตในรอบใหม่และสำหรับเกษตรกรของสหรัฐการวิจารณ์ทรัมป์ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่พอเมื่อถั่วเหลืองกองพะเนินอยู่ที่โกดัง พวกเขาก็เริ่มรู้สึกที่จะเป็นเหยื่อร่วมในสงครามทางการค้าที่ไม่ได้เป็นผู้ที่เลือกเอง และหลายคนก็กังวลว่าต่อให้เกิดการข้อตกลงขึ้นมา จีนอาจไม่กลับมาซื้อในระดับเดิม เพราะว่าหันไปพึ่งพา supply นะคะจากบราซิลและอาร์เจนตินามากยิ่งขึ้น ซึ่งจะทำให้ความเสียหายต่อภาคการเกษตรของสหรัฐยืดเยื้อในระยะยาว และเกษตรกรบางคนก็ยอมรับด้วยว่าเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลช่วยประคองได้แค่ชั่วคราวเท่านั้น แต่สิ่งที่พวกเขาต้องการจริงๆ คือตลาดที่มันขายได้ และทรัมป์เองก็ไปตอบโต้ในสื่อสังคมออนไลน์ โดยการ คว่ำบาตรนะคะถั่วเหลืองครั้งนี้ว่าเป็นการกระทำที่เป็นปฏิปักษ์ทางเศรษฐกิจ แล้วก็ยืนยันว่าการทำให้จีนกลับมาซื้อถั่วเหลืองคือหนึ่งในเป้าหมายหลักของการเจรจา พร้อมเดินหน้าหาตลาดใหม่ในประเทศอื่นด้วย แต่ว่าเจ้าหน้าที่ในอุตสาหกรรมส่วนใหญ่เห็นว่าไม่มีประเทศไหนที่จะมาทดแทนจีนได้บรูค โรลินส์ค่ะรัฐมนตรีเกษตรของสหรัฐก็ระบุว่ารัฐบาลเนี่ยจะกลับมาจ่ายเงินช่วยเหลือ 3,000 ล้านดอลลาร์จากโครงการ Farm Service Agency ที่เคยถูกระงับไป เพราะภาวะ shutdown ของรัฐบาลกลาง และทรัมป์ก็กล่าวบนเครื่องบินด้วยนะคะว่าเกษตรกรเนี่ยถูกจีนบอยคอตไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้นเลย ซึ่งเกษตรกรของสหรัฐนะคะยอดเยี่ยมอยู่แล้ว โดยเฉพาะในตัวของเกษตรกรถั่วเหลืองทรัมป์เองก็ต้องการให้จีนเนี่ยกลับมาซื้อในระดับเดิมอย่างน้อยก็เท่าที่เคยซื้อมาก่อนหน้าแต่แม้ว่าจะเกิดข้อตกลงในอีกไม่ช่วงประมาณสัก1สัปดาห์ข้างหน้านี้ ผลผลิตจำนวนมากในปีนี้ก็น่าจะยังไม่มีผู้ซื้อ เพราะว่าจีนเองเนี่ยได้วางแผนจัดหา supply จากที่อื่นล่วงหน้าไปแล้ว และโรงงานผลิตอาหารสัตว์ในจีนก็เริ่มทำสัญญาสำหรับปีหน้าไปบางส่วน ในกลยุทธ์ถั่วเหลืองของจีนเองก็มีความเสี่ยงด้วยเช่นเดียวกัน การพึ่งพาบราซิลมากขึ้น หมายถึงว่าต้นทุนที่สูงขึ้น รวมไปถึงความไม่แน่นอนจากสภาพอากาศในอเมริกาใต้ อีกทั้งหากเกิดข้อตกลงกับทรัมป์จนถั่วเหลืองของสหรัฐเนี่ยทะลักกลับเข้าสู่ตลาดจีน ราคาภายในประเทศอาจจะร่วงแรง ขณะนี้ราคากากถั่วเหลืองในจีนก็เริ่มอ่อนตัวลงแล้วด้วย จากการคาดการณ์ว่าอาจมีการกลับมานำเข้าจากสหรัฐ และเป้าหมายระยะยาวของจีนคือการกระจายความเสี่ยง ลดการพึ่งพาคู่แข่งทางภูมิรัฐศาสตร์อย่างสหรัฐ ซึ่งจีนก็มีทางเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งบราซิล อาร์เจนตินา ซึ่งสหรัฐเนี่ยไม่เพียงแต่ในตัวของเกษตรกรที่รับผลกระทบ แต่ว่าการขนส่งถั่วเหลืองทั่วประเทศก็หยุดชะงัก ซึ่งปกติแล้วช่วงเวลานี้เอง รถไฟขนสินค้าจะลำเลียงถั่วเหลืองจากมิดเวสต์นะคะไปยังท่าเรือฝั่งตะวันตก เพื่อส่งออกไปเอเชีย ซึ่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีการส่งออกกว่า 25 ล้านตัน แต่ว่าปีนี้ทุกอย่างหยุดนิ่ง และเกษตรกรหลายคนก็คาดการเอาไว้ล่วงหน้าแล้วด้วยว่า สถานการณ์แบบนี้อาจเกิดขึ้น เพราะว่าจีนเคยหยุดซื้อถั่วเหลืองจากสหรัฐหลายครั้งด้วยในยุคทรัมป์ก่อนหน้า และเคยกลับมาซื้ออีกครั้งในปีที่พบกับประธานาธิบดีโจไบเดนซึ่งถูกมองว่าเป็นท่าทีที่สร้างมิตรภาพนั่นเอง และทำเนียบขาวประกาศว่าทรัมป์และทางสีจิ้นผิงนะคะจะพบกันในช่วงวันพฤหัสบดีหน้านอกรอบการประชุมสุดยอดความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิก ขณะที่ผู้นำสองประเทศเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดของโลกก็กำลังจะพิจารณาที่จะคลี่คลายสงครามการค้าที่กำลังคุกรุ่นมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าดูจากการประชุมที่เกาหลีใต้ซึ่งเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมสุดยอดเอเปกนะคะจะเป็นการพบกันครั้งแรกของผู้นำทั้งสองค่ะนับตั้งแต่ทรัมป์กลับมามีอำนาจในเดือนมกราคม ทั้งสองก็จะได้พูดคุยกันอย่างน้อย 3 ครั้งในปีนี้ โดยครั้งล่าสุดก็คือเดือนกันยายนที่ทรัมป์กับสีจิ้นผิงพบกันครั้งสุดท้ายเมื่อช่วงปีคศ 2019 ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยทรัมป์ก็ดำรงตำแหน่งของประธานาธิบดีในช่วงสมัยแรกด้วยกันค่ะ ก็ถือว่าช่วงพฤหัสหน้านั้นเป็นสิ่งที่ต้องจับตานะคะการเจรจาของทั้งสองผู้นำยักษ์ใหญ่นะคะของระดับโลกนั่นเองค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวก็จะพบกันสักทีนะครับ เพราะว่าซัดกันมาตั้งแต่เทคยันถั่วเหลือง
ค่ะ
มีทุกอย่างเลยนะครับ
ค่ะ
The Standard Economic Forum 2025 Thailand's Next Frontier พรมแดนใหม่เศรษฐกิจไทย 5-7 พฤศจิกายนนี้ งานเดียวที่รวมคำตอบทุกโจทย์ใหญ่ของประเทศภายใน 3 วัน พบกับ speaker ระดับโลกตัวจริงที่หาตัวจับยาก ค้นพบวิธีคิดใหม่เชื่อมภาพใหญ่ของโลกกับโอกาสของไทย บัตร Early Bird ราคาพิเศษเพียง 1,990 บาท บัตรใบเดียวเข้าได้ครบทุกโซนตลอด 3 วันเต็ม ซื้อและดูโปรโมชั่นพิเศษได้แล้วที่ 10 Event
ฝากกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ